ย่ามาทำผม อันนี้ผู้ชายมา ทิงเกอร์ด้วย
มีอย่างเดียวที่แข็งคือลิ้น
หญิงกาสลองจะมาแล้วนะเจ้า อย่าลืมมาพอกันเนอะมาเป็นกำลังใจให้กัน ม่วนขนาดเจ้า
ย่าอยากทานอะไรสั่งเลย
ไม่เป็นไรค่ะพี่ดิวหนูจำได้ค่ะ เดี๋ยวเอาพอนปูโกกิจิบแชจักุเมกันจังกะจังหมูสองชั้นสามชั้นไก่ทอด mac and cheese หมูยองรามยอน น้ำยอมรามยอน คิมชิจิเกะซุนตุเบจิเกะ 감사합니다 พอแล้วค่ะ
ย่ากากหมูพี่ไปไหน
บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้ อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครู อีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟน
So first we're in the then, all the statues and all the monuments in the Louvre. And then as the model walks, we're being transported back into the now, modernity, the LED lights. It's very cool.